ครับสวัสดีครับตอนนี้นะเป็นเวลาอยู่ สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับให้ชมบรรยากาศนะอัปเดตรายวันนะฮะ นะครับเมื่อตอนเที่ยง นิดๆนะฮะมีฝนมานะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับก็ติดฝนกันนะครับเลย นะพอฝนหยุดนะก็ได้เข้ากันมาตอนฝนหยุดแล้วนะฮะเที่ยง กว่าๆช่วงนี้บ่ายโมงนะครับก็ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็ทยอยกันออกไปแล้วนะฮะ นะครับอัปเดตรายวันนะฮะอัปเดตรายวันนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมนะที่วัดร่องขุ่นนะครับแต่ บางส่วนก็ยังอยู่นะฮะบางส่วนก็กำลังทยอยเข้ามานะครับที่เราเห็นเดินเข้ามานี้นั้นเป็นพี่น้องชาวจีนนะฮะ นะครับพี่น้องชาวไต้หวันนะครับพี่น้องสเปน นะฮะกำลังเข้ามานะครับช่วงฝนตกก็คาดว่า จะไปทานอาหารกันกันก่อนนะครับพอดี ฝนตกพอดีช่วงเที่ยง กว่าๆเที่ยงนิดๆนะฮะ นะครับจึงพากันได้เข้ามาในช่วงนี้ นะฮะบางท่านก็ ขึ้นชมบนบทเสร็จแล้วนะก็เดินออก นะครับเดินออกประตูทางออกไปแล้วก็มีนะฮะ นะครับบางคณะก็กลับไปแล้วนะครับกลับไปแล้วนะฮะเมื่อสักครู่ นะครับก็ข้ามถนนกันไปครับ นะบางท่านก็กำลังทยอยเข้ามานะครับ นะเดี๋ยวจะนะทุกท่านได้ชมนะครับว่า ม้าลายตรงนี้นะฮะ ม้าลายตรงนี้ที่ข้ามถนนนี้นะครับ นะเดือนหน้าก็จะมีไฟนะครับมีไฟข้ามถนนแล้วนะครับนะจะมี ไฟแดงนะฮะไฟแดงข้ามถนนนะครับใช้เมนวล ครับใช้เมนวลกดเอานะฮะจะข้ามก็กดนะครับดังนั้นฝากถึงท่านที่ใช้รถใช้ถนน เส้นนี้นะฮะถ้าหากว่าท่านมาเส้นนี้นะครับขอให้ชะลอหน่อย นะครับจะได้ ทำให้เป็นความเคยชิน นะครับถ้าหากว่าท่านวิ่งมาแรงนะครับเดี๋ยวท่านมา เจอช่วงนักท่องเที่ยวข้ามถนน นะครับซึ่งมีไฟแดงนะเดี๋ยวท่านจะเบรกไม่อยู่ นะครับดังนั้นจะต้อง นะครับ นะระมัดระวังนะแยกหน้าวัดร่องขุ่นนะครับสิงหานี้จะมีไฟข้ามแล้ว นะฮะก็ฝากถึงทุกท่านด้วยนะครับ นะวันนี้ท้องฟ้าก็สวยนะครับสวยนะฮะเนื่องจากว่าช่วงเช้าๆมีแดดมาแล้วก็พอเที่ยงฝนตก นะฮะฝนหลงมา ครับพายุ ที่หลักๆนะฮะก็ หมดไปวันก่อนนะครับไปเล่นทาง จังหวัดน่านเนาะ นะครับก็เป็นกำลังแรงใจนะฮะส่งกำลังใจไปให้พี่น้องชาวน่าน นะครับรวมรวมทั้งพี่น้องชาวแม่สายก็ดี นะฮะ นะ นะครับเจอภัยพิบัตินะครับก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆ ครับทุกอย่างจะต้องผ่านพ้น นะครับนะฮะ นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้อัปเดตให้ได้ชมบรรยากาศนะอัปเดตรายวันนะครับวันนี้ก็ ชัยร่องขุ่นเชียงรายขอ บายบาย